ผมเจ้ายาวยิ่งนัก ยาวราวกับผู้หญิง
ผู้ชายเมืองเหนือก็ไว้ผมยาวกันทั้งนั้น ไม่เหมือนคนใต้อย่างเจ้า จะผู้ชายผู้หญิง ก็ตัดผมเหี้ยนเหมือนกันหมด
ข้ารู้ ว่าผู้ชายเมืองเหนือไว้ผมยาว แต่ไม่เคยรู้ว่าไว้ยาวถึงเพียงนี้
อย่ามายุ่มย่ามกับผมข้านักเลย
นั่นผ้าอันใด
เจ้าพูดอันใด
ผ้าที่พันอกเจ้าไว้
นี่ไม่ใช่ผ้าพันอก แต่เป็นผ้าพันแผล ข้าออกล่าสัตว์ ก็เลยถูกเสือตะปบ เลย พอกยาแล้วก็ พันผ้าไว้
อ๋อ ข้าลืมไป เจ้าชื่ออะไรหรือ
ข้าชื่อราย เป็นพ่อค้ามาจากเวียงแก้ว
เวียงแก้ว พวกข้าก็กำลังเดินทางไปเวียงแก้วอยู่พอดี ข้าชื่อพัก ลมหนาวพัดเพียงนี้ เจ้าใส่ผ้าเปียกไว้ไม่กลัวหนาวตายหรือ นี่เจ้าจะไม่ถอดผ้าเปียกออกก่อนหรือ
ไม่ ข้าไม่หนาว
ผ้าของข้าใกล้จะแห้งแล้ว จะเอาไปใช้ก่อนก็ได้ ข้าไม่อยากให้เจ้าหนาวตาย ข้าขี้เกียจฝังศพเจ้า ผ้าเจ้าหอมราวกับดอกไม้
ใช่ ไม่เหมือนผ้าต่องของเจ้า เหม็นสาบยิ่งนัก
จริงหรือ เจ้าใส่ความข้า เนื้อตัวข้าหอม หอมรวยรื่น เจ้าลองดมดูก็ได้
ข้าไม่มีอารมณ์มาดมเนื้อตัวเจ้าหรอกนะ พวกโจรมันฆ่าท่านลุง ป่านนี้ไม่รู้พี่น้องข้าเป็นอย่างไรบ้าง
อาจไม่เป็นอันใดก็ได้ พวกข้าอาจจะมาช่วยได้ทัน
นี่ อย่ามาโอบข้า
ให้เสียงเพลงนี้แทนความคิดถึง เพื่อเธอได้ยินแล้วเธอจะซาบซึ้งใจ คนทางนี้เขาเหน็บหนาว ได้ยินไหม